สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ ช่วงนี้กำลังยุ่งๆกับรับปริญญาเพิ่งกลับมาฮะ ก็รถเก่าญี่ปุ่นอีกเช่นเคยฮะคันนี้ เห็นถามกันมาเยอะเหลือเกินฮิโนโมโต้เนี่ย ฮิโนโมโต้โฟวิวฮะ เก่าญี่ปุ่น สิบแปดแรงสามสูบ รถเราเพิ่งล้างนะ ดูเลย น้ำยังเขียวๆอยู่เลย เดิมๆฮะ เอาไปกดซูมซะได้ อ่ะ ฮะ ขาคันเร่งแม่งยังทองทองอยู่เลยอะ นะฮะ ซุ้มล้อ รอย นี่รอยใช้แค่ตรงนี้เอง สวย รูสลัก สวยจริงคันนี้ ชั่วโมง แปดร้อยสามชั่วโมง เดี๋ยวทำสีล้อก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ล้อนี่สีมันเป็นสีประมาณนี้นะ นี่เฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้ดีกว่าปูเนาะสีล้อ แต่ทำเพื่อให้มันสวยๆหน่อยเนี่ย
ยางดีสี่เส้น
อ่ายางเป็นหกร้อยเก้าสิบสองนี่ดูดอกยาง
สบายแปดชั้น
ยางนี่ยังกิ๊กอยู่เลย
สบายแปดชั้นเลย
อ่าอีกเส้นหนึ่งอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูยางนะฮะ กระทะฝั่งนี้ทำคลิปไปก่อนเดี๋ยวจะไปธุระอีกแล้วโอ้โหงานเยอะจริงๆอ่ะพาไปดูข้างนอกฮะคันนี้ก็โฟวิวฮะยางดีสี่เส้น ยางหน้าใหม่ ยางหลังเต็ม ยางหน้าใหม่ ยางหลังเต็ม สองสองศูนย์หนึ่ง คูโบต้ายี่สิบสองแรงฮะสามสูบ นี่ แอล วัน แอล วัน ยี่สิบสอง อันนี้ขายแล้ว ลูกค้ามัดจำไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอส่ง ก็ที่เข้าเข้ามาก็จะมีมีอยู่สามคันนะ หนึ่งคัน สองคัน แล้วก็คันที่ทำสีมาอยู่ อ่า เมื่อ เมื่อสักพักเนี่ย นะครับ นี่คันหนึ่งสามคัน ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองยางทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองยางทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับ นุรถไถมือสอง ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับ คันนี้สวยจริงๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะครอบฝาโปร่งให้ดูละ นี่ตะแกรงหน้า อืม เก่าญี่ปุ่น สวยครับ ขาเบรกยังทองทองอยู่เลย โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมโน้ตใส่มือสองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ